ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ที่ชื่อจินนี่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของสระและพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ ก็เมื่อนักเรียนเรียนไปแล้ว นักเรียนก็ต้องสามารถเขียนและอ่านชื่อของตัวเองและชื่อของเพื่อนได้นะคะ ค่ะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ อย่างที่คุณครูกล่าวไปข้างต้นนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องของสระและพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ อ่า English consonants and vowels นะคะ ตอนอื่นนะคะเราก็จะมา relax กันก่อนนะคะ เราจะมาร้องเพลงกันวันนี้เพลงนี้ชื่อว่าเพลง What is your name นะคะอ่ามาฟังเอ่อทำมามามาดูเนื้อร้องกันก่อนนะคะ What is your name? I am nice to meet you. What's your name นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะใส่ทำนองนะคะให้ฟังนะคะ What is your name? What is your name? I am Jeans. I am Jeans. Nice to meet you. Nice to meet you. What's your name? What's your name? อ่ะมาร้องพร้อมกัน What is your name? What is your name? I am Jean. I am Jean. Nice to meet you. Nice to meet you. What's your name? What's your name? เด็กๆอย่าลืมหัดร้องกันที่บ้านนะคะ ค่ะแล้วต่อไป next เรามาเริ่มกันเลยนะคะ consonants นะคะ ก็คือพยัญชนะภาษาอังกฤษ จะเทียบกับภาษาไทยยังไงบ้างอ่ะมาดูนะคะ ตัวแรกนะ A A ใช่พยัญชนะไหมลูก ไม่ใช่ A ก็คืออะไรคะสระอ่ะพยัญชนะต้องเริ่มจาก B ก่อน B นะคะ B B มันก็จะออกเสียงคล้ายๆตัวอะไรคะ บอใบไม้ ใช่นะคะ ต่อไป C C นะคะ ออกเสียงเป็นตัวคอควายนะคะ ถ้าเป็นพยัญชนะต้น แต่ถ้าเป็นตัวสะกดนะคะ คุณครูสแลชไว้ให้นะคะ มันก็จะออกเป็นเสียงซอซอโซ่นะคะ มันจะออกเป็นเสียงซอโซ่นะคะ อย่างเช่นคำว่า place อย่างเงี้ยนะคะ มันจะออกเสียงซอโซ่ ต่อไป D นะคะ D ก็ D D ก็ดอเด็กนะคะอย่างเช่นคำว่า dog อย่างเงี้ยนะคะ dad อันนี้เนาะ ต่อไป อ่าตัว F นะคะ ตัว F ภาษาไทยก็ O A A A for F มันสะกดด้วยตัว for fun ใช่ไหมคะ for fun แล้วก็นอกจากนั้นมันยังเป็นตัว for ฝาได้ด้วยนะคะ เช่นคำว่า fun ที่แปลว่าสนุกสนาน แล้วก็อะไรคะ safe นะคะ safe ที่แปลว่าปลอดภัยนะคะ ต่อไป G นะคะ G ก็คือเสียงกอไก่นะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นตัวสะกดก็สามารถเป็นตัวจอจานได้ด้วยนะคะพยัญชนะต้นเช่น gun ที่แปลว่าปืนนะคะ แล้วก็ luggage นะคะที่แปลว่ากระเป๋านะคะ luggage ก็จะเป็นออกเสียงตัวสะกดเป็นจอจานนะคะ อ่าตัว H นะคะไม่ใช่ H นะอ่าออกเสียงดีสิ H นะคะก็จะแทนตัวหอหีบกับฮอนกฮูกยกตัวอย่างคำว่า house ที่แปลว่าบ้านนะคะ next ตัว J นะคะตัว J ก็จอจาน J J จอจานอย่างนี้นะคะ เช่นคำว่า jacket นะคะ ต่อไปตัว K นะคะ K ก็คอควายมันออกเขียน K K และคอควายนะคะ ketchup นะคะตัว L L ก็คือตัวลอลิงหรือลอจุฬานะคะ จริงๆแล้วลอจุฬาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ค่อยมานำมาใช้ในภาษาอังกฤษหรอก แต่ว่าเวลาที่เราเขียนชื่อนะคะชื่อคนบางทีมีลอจุฬาอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาตัว L เนี่ยนะคะมามาแทนนะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่า long ที่แปลว่ายาวอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คำว่า link ที่แปลว่าเชื่อมโยงนะคะ ตัว M M O M M อย่างเงี้ยค่ะนะคะก็เอาเสียงข้างหลังมันมาก็คือตัวมอม้านะคะมอม้าเช่นคำว่า man mango เนี่ยนะคะ ตัว N นะคะ N เทียบกับตัวนอหนู และนอเนนใช่ไหมมันเป็นนอนอเพราะว่ามันมันไม่ได้มีตัวไอ้เนี่ยเหมือนเหมือนเฉพาะเจาะจงให้แต่เราเอาเสียงของมันนะคะ N นะคะเอาเสียงนอหนูนะคะอะไรที่เป็นตัวสะกดหรือว่าเป็นตัวพยัญชนะต้นที่เป็นเสียงนอหนูเราก็จะใช้แทนด้วยตัว N นะคะ อย่างยอผู้หญิงอ้าวยอผู้หญิงมันเป็นยอยักษ์ไม่ใช่เหรอครู แต่ว่าเวลาที่เราเอาไปเป็นตัวสะกด อย่างเช่นคำว่าวันเพ็ญอย่างเงี้ยยอผู้หญิงมันจะออกเสียงเป็นอะไรคะนอหนูใช่ไหมคะเป็นเสียงแม่กน ดังนั้นตัว n เนี่ยก็เลยต้องแทนตัวยอผู้หญิงได้ในที่เป็นตัวสะกดนะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่าเป็นพยัญชนะต้นนะคะก่อนนะคะ no not นะคะถ้าเป็นตัวสะกดก็ pen นะเป็นง่ายๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ตัว p p p นะคะ p ก็พอพานใช่ไหมอ่าอะไรที่ออกเสียงกับคล้ายๆพอพาน ก็พอสำเภานะคะอย่างที่ครูบอกแล้วว่ามันไม่มีตัวเฉพาะเจาะจงเป็นพอสำเภาเลยนะคะเราก็ต้องเอาเสียงมันแทนก็คือเสียง P ก็พอพานนะคะ นอกจากนั้นนะคะมันก็ยังเป็นเสียงปอปาได้นะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่า pencil นะคะ นิปปอนอย่างนี้นะคะ apple อย่างเงี้ยนะคะ ต่อไป ตัว Q นะคะ Q Q Q ก็คอควายนะคะอย่างเช่นคำว่า queen อย่างนี้นะคะ ตัว R นะคะก็คือตัวรอเรือกับตัวรึนะคะ ก็จะเอาเสียงรอเรือแทนนะคะก็จะเป็นอย่างเช่นคำว่า run นะคะ ran ring นะคะ ต่อไปตัว S ค่ะ ตัว S ก็จะเป็นเสียงที่ออกเสียงไปในทำนองของสอเสือซอโซ่นะคะซอซาลาอะไรอย่างเงี้ยที่มันออกเสียงแบบคล้ายๆกับสอเสืออย่างเงี้ยนะคะที่เอามาเทียบเคียงกันนะคะ เพราะว่ามันไม่อย่างที่ครูบอกไปว่ามันไม่มีตัวสอเสือสอเอ้ยซอโซ่อะไรอย่างเงี้ยตรงตรงตัวเลยนะคะก็สามารถจะเอามา ใช้แทนกันได้นะคะเช่นคำว่า sing นะคะแล้วก็ sun อย่างนี้นะคะ miss นะอันนี้เป็นตัวสะกดนะคะ ต่อไปค่ะตัว T T ก็ตัวตัวที่ออกเสียงคล้ายๆกันเนี่ยนะคะทอทหารทอธงทอทอนางบุญโทใช่ไหมคะทอฐานทอผู้เฒ่าอย่างเงี้ยนะคะใช้เสียงตัว T นะคะ ตัว V นะคะ V มันก็ออกเสียงตรงตัวอยู่ V วอแหวนนะคะแต่ถ้ามันเป็นตัวสะกดนะคะอย่างเช่นคำว่า wave อย่างเงี้ยนะมันจะเป็นเสียง for fun นะคะถ้า V เป็นตัวสะกดมันจะเป็นเสียง for fun นะคะ ต่อไปตัว W นะคะ W ก็เป็นเสียงวอแหวนนะคะอย่างเช่นคำว่า warm อย่างเงี้ยนะคะ ตัว X X ซอโซ่ กับ อะไรคะ กับกอซออ่ะถ้าเป็นซอโซ่มันก็คือจะเป็นพยัญชนะต้นนะคะอย่างเช่นคำว่า Xerox นะคะ Xerox แล้วก็ถ้ามันเป็นตัวสะกดมันก็จะเป็นกอเสียงกอซอนะคะอย่างเช่นคำว่า box box นะคะที่ที่แปลว่ากล่องนะคะ ต่อไปตัว Y ค่ะ Y ก็จะเป็นเสียงยอยักษ์นะคะแล้วก็ยอผู้หญิงนะคะอย่างเช่นคำว่า yellow นะคะ ตัว Y นะคะจะพิเศษกว่าเพื่อนก็คือเป็นได้ทั้งพยัญชนะแล้วก็สระนะคะ ต่อไปค่ะตัว Z Z ก็ซอโซนะคะ zero นะคะ zebra ตัวไป N G หรือ N K นะคะเป็นเสียงงองูนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะอย่างเช่นคำว่า pink pink ตัวตัวไหน N G หรือ N K คะ N K นะคะ P I N K pink นะคะ sing sing ที่แปลว่าร้องเพลงก็เป็น S I N G อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตัว C H กับ S H นะคะจะเป็นตัวชอช้างนะคะยกตัวอย่างเช่นว่า shop ที่แปลว่าสัตว์นะคะ shopping ที่แปลว่าการซื้อของนะคะ ต่อไป T H นะคะก็จะเป็นเสียงต่อเต่าเอ้ยทอทหารต่อเต่ามันก็ไม่เชิงก็คือนักเรียนต้องแบบแลบลิ้นออกมาให้มันอยู่ระหว่าง อยู่ระหว่างริมฝีปากนะคะอย่างเช่นตัวอย่างคำว่า ถ้าเป็น ตัวออกเสียงเธอเธอเธออย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็น think think อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ thank thank อย่างเงี้ยนะคะ ต่อไป P H นะคะบางทีเราก็อาจจะเห็นตัว P H ที่ออกเสียงเป็น ฟอฟันก็ได้ใช่ไหมคะหรือไม่ก็ออกเสียงเป็นพอพานนะคะ ที่ออกเสียงเป็น เป็นฟอฟันนะคะก็อย่างเช่นคำว่า physics ใช่ไหมคะ physics นะคะแล้วก็ ออกเสียงเป็น พอพานก็อย่างเช่น อะไรดีอะ เออคุยยังคิดไม่ออกเดี๋ยวไปหาก่อนนะ <laughs> ค่ะ นะคะ มาดูนะคะเรื่องของสระนะคะทีนี้ สระภาษาอังกฤษนะคะก็คือตัวที่ไม่ได้อยู่ในพยในพยัญชนะตัวอะไรบ้างที่เหลือ A ใช่ไหมคะ E I O แล้วก็ U แล้วก็มีพิเศษอีกหนึ่งตัวก็ถูกตัว Y ซึ่งเป็นได้ทั้งสระกับพยัญชนะใช่ไหมคะ มาดูตัวแรกก่อนนะคะคือตัว A ตัว A ส่วนใหญ่แล้วตัว A จะออกเสียงตัวสระอะไรคะลูก ทราบไหมเอ่ย สระแอ นะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่า back หรือ cat เนี่ยนะคะ อ่าต่อไป ตัว R เป็นสระ R แต่แต่ว่ามันจะมี A R มาด้วยนะคะที่เห็นบ่อยๆนะคะจะมีตัวสระตัวตัว R มาด้วยนะคะเช่นคำว่า car farm นี่นะคะ แล้วก็ A แล้วก็คั่นด้วยพยัญชนะเอ้ยคั่นด้วยตัวสะกดแล้วก็มีตัว E ลงท้าย อันนี้จะบังคับให้ออกเสียงสระ A นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า bake ที่แปลว่าอบนะคะ แล้วก็ same ที่แปลว่าเหมือนกันนะคะ S A M E เห็นไหมมันจะมีตัวตัว M เป็นตัวคั่นอยู่ ก็จะบังคับให้ออกเสียงสระ A นะคะ ต่อไป A I นะคะ อันนี้เป็นสระ I นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นคำว่า Thailand อย่างเงี้ยนะคะ เชียงใหม่ เวลาที่เขาเขียนก็จะเขียน A I นี่นะคะ และมีตัวหนึ่งคือ A Y ซึ่งเป็นสระ A เหมือนกันเช่นคำว่า play นี่นะคะ อ่ะ ต่อไปตัว E ค่ะ ตัว E เป็นสระอะไรเอ่ย นักเรียนเป็นสระอะไรคะ E ก็คือ เออ มันก็เป็นตัว E ได้นะคะ แต่ถ้ามันมีตัวเดียวโดดๆอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวสระ A นะคะ บังคับให้อ่านออกเสียงสระเอ่อสระ A นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า neck ที่แปลว่าคอนะคะ leg ที่แปลว่าขาอย่างเงี้ยนะคะอ่าต่อไปถ้า double E นะคะ มี E สองตัวแบบเนี้ยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า seen S W E N นะคะ seen ที่แปลว่ามองมองเห็น see saw seen อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ see ที่แปลว่ามองเห็นใช่ไหมคะ แล้วมีคำว่า been ที่แปลว่าเป็นอยู่คืออย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปถ้าเห็น er er ก็คือสระเออนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า her นะคะ h e r นะคะ ก็คือแปลว่าหล่อนนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัว I I คือสระอะไร เออ มันก็ใช่ มันเป็นสระ I เพราะว่ามันออกเสียง I แล้วนะคะ แต่โดยหลักๆก่อนนะคะ มันจะเป็นสระอีนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า big นะคะ ที่แปลว่าใหญ่ B I G big นะคะ sick S I C K นะคะ ที่แปลว่าป่วย ต่อไป I นะเสียงสระ I ลูกนะคะ Hi สวัสดีนี่นะคะ five ที่แปลว่าเลขห้านะคะ ต่อไป I E ค่ะ ก็จะบังคับ I แล้วก็คั่นแล้วก็ตัว E จะบังคับให้ออกเสียงสระ E นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า site ที่แปลว่าที่ตั้ง S I T E นะคะ ต่อไปตัว O ค่ะ ตัว O ตัว O จะออกเสียงอะไรดีนะ ใช่ มันก็ออกเสียงสระอะไรคะ สระโอ นั่นเอง go show no อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ออกเสียงสระอค่ะ ออกเสียงสระอ เช่นคำว่า long ที่แปลว่ายาวนะคะ อะไรอีก song ที่แปลว่าเพลง เออ นะคะ แล้วก็ถ้าเป็น double double O นะคะ ก็คือเป็นสระอุหรือสระอู อย่างเช่นคำว่า look ที่มองแปลว่ามองดู book หนังสืออย่างนั้นนะคะ ถ้าเป็นสระอูก็ soon S W O N นะคะ เร็วๆนี้อย่างเงี้ยนะคะ soon coming soon อย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปตัว U ค่ะ U เป็นสระอะไรลูก เป็นไม้หันอากาศก็คือสระอะใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า sun ที่แปลว่าพระอาทิตย์ S U N sun นะคะ ซออะนอ sun เนี่ยนะคะอ่ะต่อไปอ่ะเป็นสระอุนะคะ สระอุก็อย่างเช่นคำว่า put P U T นะคะ put ที่แปลว่าวางนะคะ U R นะคะ ก็อาจจะเป็นสระอัวได้นะคะ ก็จริงๆสระอัวบ้านเขาไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะคะ แต่ว่าบ้านเราก็จะนำมาใช้เขียนชื่อด้วยใช่ไหมคะอย่างเช่นคำว่าถ้าบางคนอาจจะชื่อว่าดอกบัวมีไหมฉันชื่อดอกบัว B U A ก็อาจจะเขียนแบบนี้นะคะคำว่าบัวนะคะ ต่อไปคำตัวตัว Y นะคะ ตัว Y Y ก็แทนสระอินะคะ อย่างเช่นคำว่า physics อย่างที่คุณครูยกตัวอย่างไปนะคะ P H Y นะคะ phy แล้วก็ sic S I C นะคะ แล้วก็เป็นสระ I นะคะ อย่างเช่นคำว่า shy ที่แปลว่า I S H Y นะคะ Alright นะคะ ทีนี้เรามาลองเขียนชื่อของของเราเป็นภาษาอังกฤษกันดูสิอ่ะคุณครูยกตัวอย่างชื่อครูก็แล้วกันนะคะวนัชชานะคะอ่ะวอแหวนเริ่มจากวอแหวนก่อน จะใช้ตัวอะไรแทนดีอ่าครูใช้ตัว V นะคะ มันใช้ได้สองตัวคือ W กับ V ใช่ไหมคะ แต่ครูเลือกตัว V นะคะ ต่อไปนอเนนนอเนนครูบอกแล้วว่ามันไม่ได้มีเสียง มันไม่มีตัวนอแทนนอเนนตลอด แต่ว่าคือมันเป็นเสียงอะไรคะ นอหนู ใช่ มันก็คือตัว เอาขอโทษทีค่ะ วะ นะคะ วะเนี่ยก็คือครูลืมแจ้งคุณครูลืมบอกนักเรียนไปว่า ภาษาอังกฤษนะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีรูปอยู่ในนั้นนะคะแต่ว่ามันมีเสียงของสระอะใช่ไหมคะ นักเรียนจะต้องยกสระมันมาด้วยนะคะ คำว่าวะเนี่ยมันมีวอะวะใช่ไหมคะนักเรียนก็ต้องเอาสระอะมาด้วยนะคะเขาถึงจะรู้นะคะก็สระอะก็คือตัว A นะคะต่อไปนอหนู นอหนู อะไรคะตัว N นะคะ ตัวก็คือตัว N นะคะที่ที่ออกเสียงนอหนูแต่จริงๆแล้วคือชื่อครูเขียนเป็นอะไรคะนอเนนใช่ไหมอ่านะคะต่อไป ไม้หันอากาศไม้หันอากาศคือตัวอะไรคะทีเนี้ย ไม้หันอากาศคือตัว U ค่ะต่อไปนัท นัทใช่ไหมคะ อ่ามันออกมันชอช้างใช่ไหมคะแต่ว่าตัวสะกดน่ะมันออกเสียงเป็นอะไรคะนัท ว่านัด ออกเสียงสอเสือใช่ค่ะคุณครูก็เลยใช้กับตัวสอเสือในการเป็นตัวสะกดนะคะวะนัทต่อไปชาชอกระเชอมีไหมลูก มีแบบตัวชอกระเชอแบบแบบเลยไหมคะไม่มีแต่มันออกเสียงอะไรคะชอชอช้างใช่ไหมคะชอช้างถ้าเราใช้เสียงชอช้างก็คือตัว ซี เอช ใช่ไหมคะต่อไปสระอาค่ะสระอาก็ง่ายๆเลยก็คือตัว A ใช่ไหมคะแล้วจะจำเป็นต้องใส่นอนเนนกรันไหมลูกไม่จำเป็นนะคะเพราะว่ายังไงก็ไม่อ่านอยู่แล้วถ้าไม่อ่านเราก็ไม่ต้องเขียนนะคะ ไม่ต้องแบบให้มันเยินเยอะนะฝรั่งเขาไม่ต้องการเยินเยอะหรอกเอาแบบง่ายๆสั้นๆนะคะต่อไปนามสกุลค่ะวาสิงหน นะคะคุณครูใช้ตัว W นะคะแทน ตอนแรกครูใช้วอแหวนเป็นตัว V ใช่ไหมคะแต่ถ้านามสกุลครูอยากใช้ W ก็มานะคะเป็นเสียงต่อไปสระอาค่ะก็คือตัว A นะคะ ต่อไปสอเสือค่ะสอเสือก็ S นะคะสระอีตัว I นะคะตัวงองู N G นะคะต่อไป หอหีบ ตัว H นะคะอ่ะมันมีสระอยู่ไหมคะถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าในตัวเขียนมันจะไม่มีสระใช่ไหมคะแต่ว่ามันมีเสียงสระอยู่ก็คือสระอะไรหอโอนอหนใช่สระโอนะคะอ่ะสระโอของเราก็คือตัว O นะคะแล้วก็ตัวอะไรคะตัว สะกดคือนอหนูคือตัว ตัว N นะคะ อ่า ทีนี้มาลองอ่านชื่อมาลองอ่านชื่อของฝรั่งดูนะคะนักเรียนจะอ่านออกไหมอ่า อันนี้อ่านว่าไงอ่าทางบ้านอ่านว่าไงคะ อ่านออกไหม Ashley นะคะ Ashley คนนี้ล่ะคะ ให้เวลาอ่านว่า วิกกี้อ่าต่อไปคนที่สาม นาตาลีนะนาตาลีนะคะ ต่อไป อันนี้ค่ะ M I ไม่ไม่อะไร Michael นะคะมา Michael นะคะ ตัวนี้ A E L นะคะ Kyle นั่นแหละ Michael <laughs> ต่อไปนะคะ อ่า อันนี้ Blake ใช่ไหมคะ A คั่น K แล้วก็ E นะคะ ให้บังคับให้อ่านออกเสียงสระ A ใช่ไหมคะ Blake ต่อไป อ่า มี A คั่นด้วย Y N นะคะ แล้วก็ E นะคะ เป็น when อ่าเก่งมากค่ะ คนที่อ่านออกนะคะ คนที่อ่านไม่ออกก็พยายามนะคะอ่ะก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ เราคุณครูนะคะ มีแบบฝึกหัดให้นะคะ แบบฝึกหัดของเราก็คือ write five names of your friends นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนชื่อ ขอโทษค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนชื่อเพื่อน ชื่อนามสกุลเพื่อน ห้า คนนะคะ เป็นภาษาไทยและก็เขียนแปลเป็นเป็นเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เขียน ห้า คนนะคะ ยากไหมเอ่ยนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ ไปฝึกทบทวน แล้วก็เราก็จะมาเจอกันวันที่เท่าไหร่นะ วันที่ สิบหก นะคะ ช่วงนี้นักเรียนก็อ่านหนังสืออยู่ที่บ้านก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย Take care of yourself บ๊ายบายค่ะ.